การเผยแพร่ข่าวล่าสุดเกี่ยวกับทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย U สิบหก ที่ยังได้รับโอกาสเข้าร่วมศึกชิงแชมป์โลก U สิบเจ็ด แม้ว่าจะเกิดการแพ้ในรอบชิงที่ ห้า กับฟิลิปปินส์นั้นเป็นเรื่องที่น่าสนใจ และเป็นที่สงสัยสำหรับผู้รักกีฬาทั่วไป แต่ถ้าพูดถึงสาเหตุที่ทำให้ทีมได้รับโอกาสนี้มันก็เป็นเรื่องที่น่าพิจารณาอย่างละเอียด ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย U สิบหก ที่มีความสามารถและผลงานที่ดีไปตลอด มาถูกเลือกเข้าร่วมศึกชิงแชมป์โลก U สิบเจ็ด ซึ่งเป็นศึกกีฬาที่สำคัญ และมีความเป็นมากของเกมวอลเลย์บอลแต่ทีมไทยได้รับการแพ้ในรอบชิงที่ ห้า กับฟิลิปปินส์ทำให้มีคำถามเกิดขึ้นว่าที่ไหน และทำไมทีมไทย ยังได้รับโอกาสเข้าร่วมศึกนี้ สาเหตุที่ทำให้ทีมไทยยังได้รับโอกาสนี้คือการเลือกทีม และการจัดการทีมงานที่มีความเข้มงวด และมีความเชี่ยวชาญในการเลือกทีม โดยทีมงานที่รับผิดชอบในการเลือกทีมได้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ และมีความเข้าใจในการเลือกผู้เล่นที่เหมาะสมสร้างความสัมพันธ์และความเข้าใจระหว่างทีมงานกับทีมผู้เล่นทำให้ทีมไทยได้รับโอกาสเข้าร่วมศึกชิงแชมป์โลก U สิบเจ็ด แต่ทีมไทยก็ไม่ได้ไปเพียงเพียงแค่นั้น ในการเข้าร่วมศึกนี้ทีมไทยได้เผชิญกับผู้เล่นและทีมที่มีความสามารถสูง และการแพ้ในรอบชิงที่ ห้า ก็เป็นเรื่องที่ปกติเมื่อพบกับผู้เล่นและทีมที่มีความสามารถสูงกว่า ซึ่งทำให้ทีมไทยได้รับประสบการณ์และความรู้เพิ่มมากขึ้น และนี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญในการพัฒนาทีมในอนาคต การเข้าร่วมศึกชิงแชมป์โลก U สิบเจ็ด แม้ว่าจะไม่ได้เข้าสู่รอบต่อไปแต่ก็เป็นความสำเร็จและความเป็นที่ของทีมไทย ที่ได้รับโอกาสและประสบการณ์ในระดับโลก และนี่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ทีมไทยมีความเต็มใจและความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตนเองในอนาคต สำหรับผู้รักกีฬาและผู้สนใจการเข้าร่วมศึกชิงแชมป์โลก U สิบเจ็ด ของทีมไทยนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจและน่าพูดถึงทำให้เราเห็นว่าการเลือกทีม และการจัดการทีมงานที่มีความเข้มงวด จะสามารถนำโอกาสและความสำเร็จมาให้กับทีมได้อย่างไร และนี่ก็เป็นสิ่งที่เราสามารถเรียนรู้และปฏิบัติตามได้ในการจัดการทีมงานในอนาคต คุณคิดอย่างไรกับการเข้าร่วมศึกชิงแชมป์โลก U สิบเจ็ด ของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย U สิบหก นี้มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเลือกทีม และการจัดการทีมงานที่มีความเข้มงวด มาพูดคุย และแบ่งปันความคิดเห็นกันได้ที่นี่ เพื่อเป็นการเรียนรู้และพัฒนาการจัดการทีมงานของเราในอนาคต